สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำการตัดปักชำและก็บอกสมุนไพรนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรในการลดความดัน ลดเบาหวาน และก็เป็นสมุนไพรในการแก้ไขมันอุดตันไขมันในเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบในสมองแตก แต่ที่สำคัญนะท่านผู้ชมก็คือนะครับ โจก็จะมาพูดโดยรวมวันนี้สำหรับแฟนคลับนะครับ ด้วยการกินสมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชม แล้วก็ลดเบาหวานลดความดัน
ทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ผมกำลังสาธยายเกี่ยวกับเอ
โอ
เบาหวาน้ลดลดเบาหวานลดความดันน่ะคนสัญจร
อ๋อ
เกี่ยวกับอันนี้คุณก็แอบมาย่องๆด้านหลังเนาะ
<laughs>
คืออย่างนี้
ก็ได้ยินเสียงแว่วๆเอ๊ะหินฟ้าแลบคือโอ้โทษทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนสัญจร
<laughs> ครับผมสวัสดีครับอ่าคนสัญจรอ่าอยากทราบอะไรวันนี้ถามได้นะ
Channel ครับผม อืม
เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับของอ่าแฟนคลับด้วย
อ๋อแฟนคลับ
ในการใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบ
เขาเขาซื้อไปนานหรือยังเขาสั่งไปนานยัง
ก็บางคนก็ซื้อเพิ่งซื้อไป บางคนก็สั่งซื้อมานะครับ แล้วก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ ที่ที่ที่ได้ผลแล้วมาเล่าให้ฟังนี่เขาทานไปกี่วัน
ประมาณห้าวันก็มีเจ็ดวันก็มี
เหรอ
นะครับผม
อืม
ห้าวันก็มีเจ็ดวันก็มี แต่ว่าไอ้กิ่งที่ผมเลือกเลือกชำเนี่ย ผมก็จะดูว่ากิ่งประมาณสีเขียวออกน้ำตาล
อ่า
นะครับ ไม่ไม่อ่อนเกินไปไม่อ่าแก่มากเกินไปมันก็จะอ่าตัดปีกชำอ่าตัดปักชำมันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ
ครับ ก็ ก็ประมาณนี้ใบแก่แล้วก็เอาออกนะเพื่อ
ใช่ใช่
เพื่อจะให้
นี่อย่างนี้ก็
รองรับเอฟ ซี
อย่างนี้คนสัญจรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็จะเอาไว้เหลือสองข้อนะครับสองข้อ
สองข้อตัดออก อืม
ผมก็จะตัดออกนะครับตัดออกอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะตัดปักชำนะครับ
ก็จะรองรับ เอฟ ซี ที่กำลังป่วยหรือใครที่ป่วยเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานความดันเนาะ
เดี๋ยวนี้บางมหาลัยนี้เขา
อ่า
คิดว่านะ คิดว่าซื้อของเราไปน่าจะเอาไปวิจัย
ที่ ใช่ก็น่าจะประมาณนั้นเพราะว่า
นะครับ เพราะว่าฟังเรามานานแล้ว
เพราะว่าที่อยู่ก็ชัดเจน
ใช่ แล้วก็สรรพคุณก็ชัดเจนในการที่มาบอกมากล่าวกันนะครับ
อืม คือเป็นอะไรที่น่าสมควรที่จะเอาไปปลูกที่บ้าน
อ้าวคนสัญจรเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เรามาคุยเรื่องของแฟนคลับดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม ใช่ใช่
สำหรับสมุนไพรหินฟ้าแลบเนาะ
ครับผม
อ่าส่วนเรื่องการกินเราก็บอกทุกคลิปนั่นแหละ
อ่าหลายคลิปแล้ว
อ่าหลายคลิปแล้ว
อืม
นะครับอ่าแฟนคลับท่านแรกนะครับ
ครับผมจังหวัดไหน
เอา พี่อ่าอยู่พี่เขาอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าร้อยเอ็ดแต่ว่าพี่เขาไปทำงานที่อ่าแถวแถวนครปฐม
อ๋อครับผมครับ
นะครับแล้วก็หลาย ๆ ที่อ่าเอาพี่คนนี้แล้วกันก็ประมาณ กินห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันจากเบาอ่าจากความดันคือเขาไม่ได้เป็นเบาหวานไงท่านผู้ชม
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
เออเขาไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับแต่เป็นความดัน
อ๋อเป็นความดัน
โรคความดันเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยเส้นเลือดในสมองตีบแตกได้ง่ายท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้เรื่องอาหารการกินเราก็พูดหลายคลิปแล้ว
ใช่ อ่า ใช่ใช่หลายคลิปแล้ว
นะครับ พี่เขาอ่าเมื่อเดือนที่แล้วก็
อืม
ร้อยห้าสิบเก้า
ร้อยห้าเก้าโอ
ร้อยห้าสิบ้เก้า แต่ว่าหลังจากกินได้ห้าวันเขาก็เลยไปได้รอบในการไปเช็คกับทางโรงพยาบาลกับหมอ
อ๋อได้ ได้รอบตรวจเลือด
ได้
ตรวจเช็ค
ได้รอบตรวจตรวจเช็คความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติเนาะตามรอบของเขา
ใช่ อือหือ
แล้วลดมาเท่าไหร่
จากร้อยห้าสิบเก้าเหลือหรือร้อยสามสิบนิดๆภายในห้าวันนะ
โอ้ ถือว่า ถือว่าโอเคนะในห้าวัน
ภายในห้าวันท่านผู้ชม
เออในห้าวันครับ
จากร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็กินไปได้ห้าวันนะครับวันที่หกก็เลยไปตรวจดู
อืม อืม นี่ครับโอ
เหลือก็ประมาณร้อยสามสิบนิดๆอ่ะ
้ สุดยอดเลยครับเนี่ย
คือมันหายไปประมาณสิบกว่าเกือบยี่สิบอ่ะ
อืมแต่ก็ยังโอเคนะ
โอเค
โอ้ถือว่าดีมากด้วย
แล้วหมอเขาว่าไงหรือเปล่า
อืม
อ่าคือพี่เขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังหรอกว่าไปกินอะไรบ้าง
ใช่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 
นะครับว่าเออแต่หมอเขาบอกว่าพอใจเลย
อืม
ในการที่พูดกับคนไข้นะครับ คือ
รักษาตัวเองได้ดีว่างั้นเถอะ
ใช่หมอก็พอใจเลยคนสัญจรเพราะในการใช้แล้วแล้วไอ้ส่วนที่เราต้มนี้เราก็บอกว่าอ่าห้าถึงแปดใบหรือแปดถึงสิบใบก็ได้อยู่ประมาณเกณฑ์นี้
เดี๋ยวหมอคงจะภูมิใจว่าตัวเองรักษาคนไข้ได้ขนาดนั้น
ถูกต้องแต่เขาก็แต่พี่เขาก็ไม่บอกหรอกว่าเอ
แต่ อ่า
อ กินยานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวคือหมอหมอบางท่านก็แอนตี้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพร
จะ แนะนำนะครับแนะนำว่าเวลาไปโรงพยาบาลไปหาหมออย่าอย่าบอกว่าทานสมุนไพรนะครับ
อืมอย่าเพิ่งไปบอก
คือ ก็ทานยาหมอประจำนี่แหละค่ะทั้งๆที่เราไม่ได้ทานนั่นแหละครับ
อืม เออใช่ใช่
<laughs> คือเป็นการ ให้เครดิตน้ำใจคุณหมอที่เขาช่วยตรวจให้เรานะเนาะ
ช่วยตรวจให้เราอ่าเราก็
อ่านะครับผมฝากไว้ด้วย
เราก็อาศัยแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแผน
ถนอมน้ำใจกัน
ปัจจุบันด้วย
ใช่
นะครับส่วน
แผนปัจจุบันเราก็ถนอมน้ำใจเขา
ส่วนแพทย์แผนไทยก็คือการกินสมุนไพรหินฟ้าแลบนี่แหละท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ ครับผม
โจก็จะตัดอย่างนี้แหละไว้สำหรับชำนะครับ
นี่ อืม
เนี่ย
ชุดนี้ก็อาจจะรอ นานหน่อยสักเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่า
ประมาณประมาณเดือนครึ่งครับชุดชุดที่ชำเนี่ยเนาะ
แต่ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะคนสัญจร
อ่าก็ยังมีแต่ว่ามันก็
ก็ยังมีอยู่ประมาณเหลืออีกประมาณเอ่อน่าจะรองรับได้อีกประมาณสามร้อยถุง
ประมาณนั้นก็อาจจะไม่นาน
นะครับสามร้อยถุง คือคือซื้อทุกวันน่ะ
<laughs> ครับผม
ซื้อทุกวันแต่ว่าเราก็ได้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
อืม
ได้พอได้อยู่ได้กินได้ซื้อเสื้อผ้าท่านผู้ชม
เออ ใบเหลือน้อยนี่ที่เก็บให้
นี่
เอฟ ซี นะครับ
ได้พอซื้อเสื้อผ้าใส่
อ่า
อันนี้ได้หน่อย
นี่ครับ ที่ใบเหลือน้อยนี่เก็บให้ F ส่งให้ เอฟ ซี ทั้งหมดที่สั่งเข้ามา
ใช่ครับก็
เหลือแต่ยอดเลยครับผม
เออ เอาละทีนี้เคสหนึ่งไปแล้ว
อ่าอีกเคสหนึ่ง
เคสหนึ่งก็คืออ่ามีอาชีพขับ
คือ
รถ
อืม
แท็กซี่นะครับ แล้วก็เออพูดค้างนิดนึง อ่าพี่คนที่อยู่อ่าที่เราพูดถึงเนี่ยนะ
ครับผม
อ่ารายแรกเนี่ยก็คือว่า อาการลุกก็โอยปวดก็โอยคือคือคือลุกลุกแล้วนั่งก็โอยอ่ะท่านผู้ชม
โอ้ อืม
อาการพวกนั้นหายไป
เหรอ
คือคืออาการวิงเวียนแบบเหมือนจะหน้ามืดเนี้ย มันก็แทบจะไม่มีแล้วพี่เขาบอกนะ
โอ้แสดงว่า
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อีกเคสหนึ่ง
เขาไปลดพวกไขมันอะไรได้เยอะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เส้นเลือดอุดตัน
อ่ะรายที่สองนะครับก็คือว่าจริงๆเราเรามีมากมายหลายรายท่านผู้ชม
ครับผม เยอะครับเยอะแต่ว่าจะเล่าเฉพาะที่เขาส่งเข้ามาเมื่อเช้านี้
เยอะ เออเอาเอาที่ใหม่ๆดีกว่า
อ่า ที่ที่เขากินครั้งแรกแล้วเขาภูมิใจดีใจเขาเลยโทรมาบอก
ใช่
ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม
ครับ อันนี้เราก็วันนี้เราก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าเนาะสองร้อยกว่าสองร้อยกว่า
คือ ใช่ใช่คือ เป็นอะไรที่ทาง โจฮักนะสารคามคนสัญจร Channel ก็ดีใจที่ เอฟ ซี ที่หายเนาะที่ดีขึ้น
คือ คือผมบอกเลยท่านผู้ชมก็คือหนึ่งเดียวในโลกในขณะนี้นะครับว่า
อืม ครับผม
คือยาหมอเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าดูถูกหรอกนะแต่ว่า คือมันเป็นสมุนไพรทางเลือก
ใช่ครับ
นะครับเป็นสมุนไพรทางเลือกแล้วก็
อ่า
ในการใช้นะครับให้คือคือใช้มันมีระยะเวลาในการใช้อยู่
ก็มีก็มีระเบียบวินัยในการกินด้วย
อ้าว ขับแท็กซี่อยู่นครปฐม
อ๋อเหรออ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าขับแท็กซี่อยู่นครปฐม ลุกก็โอยนอนก็โอยแบบว่าแบบขับรถไปแล้วมันเก่งๆแล้วมันมันเหมือนจะวูบอ่ะ
อ๋อน่าจะมืดเอา
ความดัน
อืม
เลยเกณฑ์เกือบเลยเกณฑ์นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเกือบเลยเกณฑ์เลยเกณฑ์ก็รู้ดิร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนี่ก็จะแย่แล้วอ่า
ใช่ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
กินไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับคนที่กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาการที่แบบว่า
อ่า
ปวดตามตัวเนี่ยมันหายไป
อ๋อ
โอยโอยนี่ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีพูดเหมือนกับคนพี่เมื่อกี้เนี่ย
ประเภทที่ว่าขับไปวูบ จะหลับเอาหน้ามืดเลย
ใช่
หายไปเลย
มันหายไปเลยนะครับ
โอ้แสดงว่าเขาไปขับพวก ไขมันในเส้นเลือดอะไรเส้นเลือดฝอย
ไขมันในเส้นเลือดเออใช่ใช่ไขมันในเส้นเลือด
เส้นอะไรพวกนี้นี่
นะครับ
ดีขึ้นสิเนี่ย
ใช่ไขมันในเส้นเลือด
คือ โอ้พวกปริมาณไขมันในเลือดนะเนาะ
ใช่อ่ะลายต่อไป
นี่
นะครับ
อีกลายไงอ่ะ
ลายที่อาชีพเกี่ยวกับเอขับแท็กซี่นะเพราะว่าเรื่องขับรถขับลานี้ถ้าวูบแล้วเป็นไง
โอ้ โอ้คือ
ทำให้คนอื่นอันตรายด้วยนะท่านผู้ชม
คือเผาอ่ะ
ใช่
คนอื่นก็
นะครับ
สูญเสียไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
อ่ะทีนี้เรามาพูดลายต่อไปท่านผู้ชมลายต่อไปนี้คือว่า
อ่า
เมื่อกี้ลายแท็กซี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ลายต่อไปนี่อยู่ทางเหนือนะครับ
อืม
ทางเหนือแล้วก็บอกว่านะครับก็คือเมียเป็นเบาหวานนะครับเป็นเบาหวานเป็นความดันผัวก็เป็นความดัน
อ่า อืม
นะครับแล้วก็ไปกินแล้วก็ดีขึ้นภายในเจ็ดวันเอง
เจ็ดวัน
เจ็ดวันครับเจ็ดวันท่านผู้ชมคือเจ็ดวันท้าพิสูจน์
ว้าว
ได้เลย
กล้า กล้าท้าครับ
กล้าท้านะครับกล้าท้าเลย
กล้าท้าว่าแม้แต่นักข่าวก็ลองมาท้าเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า กล้าทั้งสองช่องเลยกล้าท้าเลยครับข้ารับประกันว่าเจ็ดวันนี่ลดแน่นอน
เจ็ดวันนี้ลดแน่นอน
ครับผม
นะครับ
สุดยอดครับ
คือความดันลดเบาหวานลดไขมันก็ลด
อืม ครับผม
เอาทีนี้พี่ที่อยู่ขอนแก่นอ่าที่นับถือกันนะครับ
อ่า อ่าครับผม อืม
ก็พี่เขาก็อ่าเป็นแฟนคลับมาเหนียวแน่นนะนะ แล้วก็ส่งอะไรมาให้หรือเปล่า
อืม
อ่าส่ง อ่าปลาร้าสงสัยอ่าปลาร้าแล้วก็น้ำพริกนรกนะครับแล้วก็ส่งมาแล้วพี่เขาก็นะครับโจก็ส่งยาให้นะครับ
ครับ อืม
อ่าสมุนไพรให้ไปกิน
ครับผม
พี่เขาบอกว่าอูโจ คือพี่เขามีลักษณะที่ท้วมและอ้วนไง
อ่า
แล้วก็อ่าอ่าคนที่เป็นเบาหวานพวกพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดขอนแก่นนะ
คือท้วมและอ้วนเนี่ยเบาหวานมาแน่นอนความดันมาแน่นอน
อ่าใช่
สองขบวนนี้ไม่ขาด
และแม่ค้าที่อยู่ขอนแก่นเป็นไงบ้างรู้ป่ะ
<laughs> อืม
พอใจมากเกี่ยวกับการลดน้ำหนักท่านผู้ชม
อืม เออลดน้ำหนักเนี่ย
ไขมัน
อืม
มีการทักกันเลยนะ โอ้ยเจ้าคือจอยลงแถะหมายถึงว่าเขาผอมลงนะครับผอมลงแล้วก็หุ่นจะ
ผอมลง ครับ
firm ขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆคนสัญจร
อืม ครับ
ไขมัน
ไขมัน
ใช่ไขมันก็คือว่าอ่ามันมันไขมันมันลด
ครับ
ลดไขมันในเส้นเลือดแหละ
ตัดให้เหลือข้อสองข้อนะครับฝังลงดินข้อหนึ่งนะครับชำมัน
อ่าอ่าทีนี้อยู่โคราชนะครับ
<laughs> เออ อยู่โคราช
อยู่โคราชเขาบอกว่าโอ้ยโจเอ้ยพี่ปลูกไปแล้วนะแล้วก็เอามากินกันนะเพราะว่าพี่เขาก็ซื้อไปตั้งนานแล้วเนาะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นรู้เปล่าคนสัญจร
อืม
เขาบอกว่าความดันเขาอ่ะก็ลดไขมันก็ลด
ลด
เบาหวานเขาก็ลดลงด้วย
โอ้สุดยอด
เออเพราะว่าเขาพี่เขาเป็นทุกอย่างเลย
โอ้ครบเลยเนี่ย
นะครับที่ ครบเลยแล้วก็จากจากจากคนที่แบบ ไม่หน้าตาไม่สดชื่นอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็ มันสดชื่นอ่ะ
โอ้โห
คือเดิน
จาก
เดินไป
ไม่มีหน้าตาดูแล้วไม่มีสีสันว่างั้น
คือเดินไปไหนอ่ะมันมันไม่มีเลือดฝาดนะครับ
<laughs>
เดินไปไหนไม่มีเลือดฝาด
ครับโอ้โหสุดยอดเลย
เอาที่วันนี้ก็คือเกี่ยวกับความดันลดนะครับเบาหวานก็ลด
อืม อืม
อ่าเพราะว่าบางคนเป็นแต่ความดันแต่เบาหวานไม่เป็นก็มี
อืม อ่า
นะครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อีกอีก มีอีกสักเคสไหมครับสักเคสหนึ่งเคสหนึ่ง
มีครับอยู่กทมนี่แหละ
เออเอาเคสหนึ่ง
อยู่กทมนี่ก็คือว่าอ่าพี่ผู้หญิงนะ
ครับ
พอเขาได้กินไปแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
อืม
โอ้แบบว่าอาการวิงเวียนหน้ามืด
อืม
มันหายไป
อืม
คืออาการวิงเวียนหน้ามืดก็คือการที่เป็นโรคความดันนั่นแหละท่านผู้ชม
ก็ความดันเช่นว่าพวกหลอดเลือดตีบ
เขา เขาชอบกินชอบกินไส้กรอก
อะไรพวกเนี้ย อ๋อของมันๆว่างั้นนะ
ของมันๆแล้วก็ว่าไส้กรอกนี้มันก็ปรุงแต่งอะเนาะ
ไปอุดเส้นเลือดกันเลือดไปเลี้ยงไม่ทันก็หน้ามืดแหละ
ปรุงแต่งไปอุดเส้นเลือด ถูกต้องนะครับถูกต้อง
เออน่ะนี่แหละครับผมเบาะเหตุที่มันเกิด
ทำไปด้วยพูดไปด้วยนะครับทำไปด้วยพูดไปด้วยท่านผู้ชมเพราะว่านี่ก็ใกล้ค่ำแล้วแต่ว่าโจก็จะทำอย่างงานอย่างนี้ตลอดนะครับในการ
<laughs> ใช่ นะ ครับผม
ในในการทำงานนะครับก็คือไม่ค่ำไม่ขึ้นบ้านนะครับ
คือส่วนใหญ่ก็ สำรอง support เอฟ ซี นะครับรองรับ เอฟ ซี
อ่าทีนี้อยู่จังหวัดเลย
<laughs> อ่า
อยู่จังหวัดเลยแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับ
อืม
เกี่ยวกับโรคความดัน
ครับผม
อ่าเส้นเลือดในสมองตีบ คนนี้ก็คือว่าอ่านอนติดเตียง
อืม จะละ
นะครับไขมันเยอะต้องให้อาหารทางสายยาง
โอ้สุดยอดเลย
นะครับ แล้วก็ ป้านี่ก็ก็คือเขาสูบบุหรี่จัดด้วย นะครับ
อืม
อาการพวกนั้นน่ะจากจากคนที่ให้นะข้าวทางสายยางยาตามสายยางน้ำตามสายยาง
อ่า
เดี๋ยวนี้เคี้ยวอะไรลุกขึ้นเคี้ยวอะไรได้แล้วตอน
อ๋อเป็นคนปกติแล้ว
ตอนนั้น ลุ้นกันเกี่ยวกับเอแข้งขาไม่ยืด แต่เขามอบมอบความดีให้ใครรู้ป่ะ
เออใคร
ภรรยา
เออที่ดูแล
นะครับ ความใส่ใจนะครับ
อุตส่าห์ดูแลนะ
ใช่
อดทนดูแล
ไม่ใช่ว่าเออจะตายเมื่อไหร่ไอ้แก่ไม่ใช่นะถ้าอย่างนั้นตายเร็วท่านผู้ชม
<laughs> ครับผมนี่แหละครับผมสุดยอดครับ
เออ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเรื่องของสภาพจิตใจของคนป่วยนะครับ
เออเนื้อ อ่า
ถ้ายิ่งนอนติดเตียงคนสัญจร
ครับ
มันต้องนึกถึง ยาใจเนี่ยมันสำคัญ แต่ยาพวกนี้มันก็ไปไปบำบัดนะครับ
ใช่ครับก็
นั่นแหละ
ก็เป็นแบบนี้แหละครับผมที่ที่พูดคุยกันให้ฟังนี่ก็เป็นประสบการณ์จาก เอฟ ซี ที่เขาเอาไปดื่มไปทานแล้วก็เขาดีขึ้น
จริงๆแล้วมี
อืม
มีตัวอย่างที่มากมาย
เยอะครับผมแต่ว่ามันอาจจะยืดเยื้อหรือนานไปก็
เยอะ ใช่ใช่
เราจะ ค่อยๆทยอยมาพูดให้กันฟังนะครับผม
ทยอยมาพูดพูดให้กันฟังว่าลดเบาหวานนะท่านผู้ชมลดความดันนะครับ
ครับ ครับ
ลดไขมันในเส้นเลือด
ครับผม
คือถ้าเส้นเลือดไปอุดตันไขมันแล้วเป็นไงมั่ง
เออ
เลือดก็ไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีนะครับ
ไหลไปไม่ทันก็หน้ามืดล้มคลืนในห้องน้ำแล้วครับ
ถูกต้อง
หัวนอกพื้นก็ ตายนะครับ
นั่นแหละ
นี่ครับผม
อืม
ทางเราก็ปักคำเตรียมรอครับผม
วันนี้เราก็จะ
อ่า
ปักชามกันแต่ว่าโจก็ต้องรีบนะครับเพราะว่ามัน
ครับผมมืดละ <laughs> ครับผม
กำลังจะมืดนะครับ เดี๋ยว นี่เราก็
อ้าว
ถุงหนึ่งนี้เราก็จะเสียบอยู่ประมาณสองอันนะคนสัญจรเอาคุณเสียบเลยนะครับ
ครับผมอ่าอ่า อ่า ก็เดี๋ยวก็เสียบก็ได้เดี๋ยวเรา
เสียบ
ลา เอฟ ซี เลยไหม
ครับผม ถ้างั้นโจก็นะครับ ขอฝากไว้สมุนไพรหินฟ้าแลบนะท่านผู้ชม
ครับผม
นี่แหละ วิธีเรากินเราก็กิน ห้าถึงแปด ใบหรือ แปดถึงสิบ ใบก็ได้นะครับ ในการต้มน้ำเดือดไม่ว่าสดหรือแห้งนะครับ ก็ประมาณน้ำต้มก็ประมาณ
ครับผม
หนึ่ง ลิตรถึง สอง ลิตรนะครับ
ครับ
กินครั้งละประมาณ หนึ่ง แก้วหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็น
ครับผม
นะครับเปลี่ยนสมุนไพรทุกวัน
อาจจะ ครับผมอาจจะ เป็นความโชคดี หรือฟลุกของคุณโจฮักนะสารคามที่นำมาปลูกและใช้กับคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันแล้วหายนะครับ
นะครับ
เราก็เลยมาแนะนำกัน
ใช่ครับ
ใช่ ที่แรกแห่งแรกแห่งเดียวในโลกครับผม
โจฮักนะสารคามคนสัญจร
สกาว Channel ครับผม
Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ